วัดราชบูรณะราชวรวิหาร วัดเก่าสมัยอยุธยาตอนปลาย วัดหนึ่งในสามวัดที่เป็นส่วนสำคัญว่าราชธานีต้องมี เป็นพระอารามหลวงชั้นโท เดิมชื่อวัดเลียบ พระอุโบสถ เป็นพระอุโบสถหลังใหม่ ทางขึ้นพระอุโบสถ เสมา อาคารต่างๆ ศาลาสมเด็จ อาคารแบบตรีมุข หอระฆัง พระวิหาร อีกด้านหนึ่งของพระอุโบสถ พระอุโบสถด้านหน้า พระอุโบสถด้านข้าง ด้านข้างพระอุโบสถ ศาลาสกุลเทพหัสดิน ณ อยุธยา ภายในพระอุโบสถ กราบพระประธาน พระพุทธรูปแบบพระพุทธชินราช นามว่าพระพุทธมหาราช กราบพระพุทธบาทจำลอง ตู้พระไตรปิฎก ประตูพระอุโบสถ ภาพภายในพระอุโบสถ วัดราชบูรณะราชวรวิหาร ได้รับผลกระทบจากสงครามโลกครั้งที่สอง พระอุโบสถและพระวิหารและส่วนอื่นๆถูกทำลาย ด้านหลังพระอุโบสถ พระพุทธปาง พระพุทธปางวัดราชบูรณะราชวรวิหาร ศาลเจ้าแม่ทับทิม ข้อมูลเพิ่มเติมที่คำอธิบายค่ะ